แต่งตัวมาแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ใช่
เราไปงานอื่นไม่ได้ฮะ เราต้องไปงานของเราเท่านั้น
ถูกต้องครับงานอะไรครับพี่อาร์มครับ
กำลังพูดถึงสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าปล่อยจอยโอ้โหต้องบอกว่าที่หยอดผ่านมา 2 วันนี่คนแน่นมากพี่อุ่น
ก็คือแน่นสยามเลยนะครับ ศิลปินมากหน้าหลายตาแห่แหนกันเข้ามาโชว์มากมายเลยนะครับ เรียกว่าโอ้โหท้าแดด เราเริ่มกันตั้งแต่ 11 โมงยัน 4 ทุ่มเลยนะครับศิลปินไม่น้อยหน้าครับ
ใช่
ตบเท้าเข้ามาร้องเพลงผ่านเสียงเพลงส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆ มากมายจริงๆ หนึ่งในนั้นคือบอยแบนด์กรุ๊ปใหม่ครับสองสัญชาติเลยนะพี่อาร์มนะ
ครับ
ไทยเกาหลีครับ THE7 โอ้โห แฟนๆ นี่กรี๊ดกันลั่นสยามเลย เรามีเสียงสัมภาษณ์ของพวกเขามาให้ฟังกันด้วย
ก่อนที่เขาจะขึ้นเวทีว่ามันขนาดไหนเตรียมพร้อมขนาดไหนเชิญเลยครับ
เชิญครับ
Hey Empire สวัสดีครับพวกเรา THE7 ครับ
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก ๆ เลยเนาะทุกคนที่ได้มาร่วมงานสยามผ้าขาวม้าปล่อยจอยในปีนี้นะครับ เป็นสงกรานต์แรกของเพื่อนๆ ชาวเกาหลีด้วยทั้ง 3 คนก็เราน่าจะสนุกกันเนาะ
오늘 여기 무대에 설 수 있게 되어서 너무 행복하고 팬 여러분들과 우리 THE7 멤버들이랑 처음으로 이제 썽크란을 같이 보내는 것에 대해 정말 기쁩니다.
วันนี้พวกเราเตรียมโชว์มาเยอะมากๆครับผมแล้วก็มีโชว์พิเศษที่ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนด้วยครับ
저희가 여기 태국에 온 지 이제 1년하고 이제 4개월 정도 됐는데 작년에 송크란을 즐길 수 있을 거라고 생각했는데 작년에 코로나 때문에 못 했었어요. 그래서 이번 연도에 즐길 수 있다는 거에 너무 좀 뭔가 많이 기대도 되고 긴장도 되면서 좀 많이 좀 들떠 있는 상태입니다.
โอ้แน่นอนครับ ก็ต้องโซนคอนเสิร์ตที่พวกเรา THE7 จะไปโชว์นั่นเองนะฮะ ก็คืออยู่ที่โซนที่จอยสุขนะครับ
สำหรับงานสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าปล่อยจอยก็ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งวันที่จะให้ทุกคนมาม่วนจอยกันครับ ยังไงก็อย่าลืมมารับชมศิลปินแล้วก็มาเล่นโซนต่างๆ ที่ทางงานจัดเตรียมขึ้นให้นะครับ ขอให้ทุกคนสนุกนะครับ
스카이 저희가 열심히 준비했으니까 저희랑 같이 송크란 축제 재밌게 즐겼으면 좋겠습니다. 사랑해요. ผมรักคุณ
นี่นะครับน้องๆน่ารักมากนะพี่อาร์มนะ เรียกว่าเป็น2สัญชาติเลยมีทั้งไทยทั้งเกาหลีเนาะ
จริงๆครับแล้วจะบอกว่าไม่ใช่แค่น้องๆวงเดียวนะจริงๆมีศิลปินเยอะมากๆวันนี้ถ้าเกิดใครยังไม่รู้จะไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนอยู่สยามนะฮะมาสยามเลยนะสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าปล่อยจอยมีน้องๆวงเอ็กเทิร์นด้วยนะ
ครับผม เอ้ยน่าสนใจ
เกาหลีทั้งนั้นเลยเต้นกันสุดยอดแต่ว่าไม่รู้น้องจะไปทำอะไรยังไม่บอกอุบไปก่อนไปเจอกันที่งานดีกว่าครับ
ครับ ครับถ้าใครมีชุดเท่ๆเหมือนเราสองคนใส่ไปได้นะเก๋มากๆนะครับ
สัญญาว่าคนมองแน่นอน
เราไปงานอื่นไม่ได้เลยจริงๆนะครับ
<laughs> นะฮะ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นใช่ไหมพี่อุ่น
ครับ
4 ทุ่มขออภัยโหยาวเลยนะ
4 ทุ่มเลยยาวๆเลย
11 โมงถึง
ครับผม
4 ทุ่มนะครับจัดไป